สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววินเทจสตอรี่นะคะ วันนี้เราก็มีปลามาเยอะอยู่นะคะ หลายตัวอยู่เนาะวันนี้เราจะมาปล่อยปลานะคะ เราถ่ายชีวิตปลามานะคะเนาะอุ้ยแต่ตัวนี้เหมือนมันจะเหมือนจะอยู่หรือเปล่าเนาะไปลองไปเทดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะไป ไปปล่อยปลากันนะคะ ที่เดิมนะคะ ที่ตรงที่เราเอาเอาตะภาพน้ำมาปล่อยนะคะเนาะ โอ้โอ้โอ้ขี้ตมลง ดูซิว่ามันจะไปไหม เราก็ไม่แน่ใจนะคะ นี่นะคะปลา ออกมาสิ ออกมา โอ้ปลาไม่ยอมออกมานะคะ โอ้ ก็แม่นสายระบน้อมอีพอข่อย ยังเหลืออยู่โอ้ออกไป ไปเร็วๆ ไปเลย อุ้ย โอ้ย ปลาค่อย เดี๋ยว ไปสิคะ ไปเลยอุ้ยรักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะ ไปค่ะอุ้ยไปเลยกระดื้อกระดื้อกระดื้อไปแล้ว ดูแลตัวเองให้ดีๆนะตัวนี้ไปแล้ว ไป โอเค เหลืออีกอยู่นะคะยังไม่หมด มันมันยังตกใจอยู่นะคะเนาะ เหมือนเหมือนจะไม่เหมือนจะไม่ตายนะคะเหมือนจะไม่รอดอุ้ยไปแล้วไป อีกตัวหนึ่ง ไปค่ะ ไปเลย ไปมันมันน็อกถุงนะเพราะว่ามันอยู่ในถุงอ๋อไม่ไม่ไปละไปละเอาไปไปค่ะให้รักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะอย่าให้ใครจับมาอีกนะให้อยู่บริเวณนี้นะห้ามไปที่อื่นนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าถ้าไปที่อื่นเดี๋ยวจะโดนจับนะ ห้ามไปที่อื่นนะ เดี๋ยวจะโดนจับนะเอาโอเคโอเคไปรักษาตัวเองให้ดีนะไปแล้วค่ะ เอฟ ซี ไปแล้วค่ะอ่ะ รักษาตัวเองให้อยู่รอดปลอดภัยนะเหลือตัวหนึ่งไปลงไปลูก ลงไป ไปเลยว้าวไปแล้ว โอ้เก่งมากนะคะรักษาตัวเองให้ดีนะคะให้อยู่รอดปลอดภัยนะอย่าให้ใครจับมาอีกนะ รักษาตัวเองให้ดีๆห้ามให้ใครจับให้อยู่บริเวณนี้ห้ามไปที่อื่นนะคะ เอาคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาววินเทจสตอรี่ด้วยนะคะแม่น้ำก็กว้างใหญ่ไพศาลอยู่นะคะเนาะอ่ะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ